เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปเริ่มเกม minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม minecraft นั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นรถ F1 ในเกม minecraft นั่นเองครับผม ซึ่งมันจะเป็นรถที่แบบเร็วมากๆเลยนะครับอ่ะรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้ารถอันนี้เนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับผม แต่ว่าแนะนำให้ใช้เป็นแบบว่าที่เรียบนะครับ ไหนดูซิมีพื้นที่เหมาะๆหรือเปล่า ผมว่าจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็สร้างได้อยู่นะครับผมมาอย่างแรกเลยฮะเราจะเลือกใช้เป็นไม้แมงโกรฟนะครับผมทำเป็นแบบรถสีแดงนั่นเอง อย่างแรกก็จะเป็น slab วางไป 3 ก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเป็นบล็อกเรียบเนี่ยวางมา 4 นะครับ 1 2 3 4ครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น slab นั่นเองฮะ ต่อไปก็จะเป็น observer นะครับผม วางต่อมาเลยครับ ด้านบนก็จะเป็นบล็อกไม้ครับผม แล้วก็ sticky piston กับ slime block นั่นเองครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะวางเป็น observer แบบว่าหันเข้ามานะครับผม ตรงนี้ก็ทุบทิ้งไปฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น piston ธรรมดาครับผม แล้วก็บล็อกไม้นั่นเอง แล้วก็ตรง slime block เนี่ยเราก็จะวางเป็น piston กับ slime block เข้ามานะครับนี่สองฝั่งเลยนะ piston แล้วก็ slime block ใช่ไหมฮะ เอาล่ะ อย่างต่อไปตรงนี้ครับผม เราก็จะวางเป็นคอนกรีตสีดำนั่นเองครับนี่แทนเป็นแบบว่าล้อรถนะครับ ตรงนี้ก็ปิดเข้ามานะครับผมด้วย spruce trapdoor นั่นเอง เอาล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นล้อรถใช่ไหม ซึ่งล้อรถเนี่ยมันก็จะต้องมีอีกครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นล้อรถเพิ่มนะครับผมอีก 2 อันฮะ แล้วก็วางบล็อกไม้เพิ่มมานิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามครับผม ตรงนี้ก็ปิด trapdoor เข้าไปเลย เอาละฮะ แล้วก็ด้านบนนี้เนี่ยเราจะทำเป็นปีกขึ้นมานิดนึงครับผม slime block ใช่ไหมกับ mangrove slab นั่นเอง นี่วางต่อแบบนี้เลยครับ ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะ แล้วก็อย่างต่อไปครับผมไอ้เจ้ารถนี้เนี่ยถามว่ามันจะมีช่องตรงนี้ทำไมใช่ไหมเพื่อให้เรานั่งได้นั่นเองครับ อย่างแรกเลย วางบล็อกตรงนี้ครับผม แล้วก็วางเป็นรางนะครับ minecart นั่นเองอะอย่างต่อไปก็คือไล่ทุบเลยครับผม ทุบรางให้ลงมาใช่ไหมแล้วก็ทุบบล็อกนี้ครับผมนี่มันจะลงมาช่องนี้พอดีเลยนะครับ ซึ่งหมายความว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถแบบเปิดใช้งานแล้วก็นั่งรถนี้ได้เลยครับผม ตัวมันก็จะมาชนต้นไม้นิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรสำหรับวิธีเปิดใช้งานนะครับ เราสามารถเอาบล็อกอะไรก็ได้เนี่ยมาวางไว้เลยครับนี่จากวันนี้ครับผมมันก็จะพุ่งไปแล้วนะครับนี่กดนั่งไป เอาล่ะคุณผู้ชมนี่เรากำลังนั่งรถ F1 ในเกม minecraft อย่างนั้นเหรอ ซึ่งมันก็ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าแบบมันไม่ชนอะไรซะก่อนนะครับผมนี่เห็นปะไปเรื่อยๆชิวๆเลยฮะสวัสดีน้องม้า ตอนนี้คือแบบพี่มีรถในเกมแล้วอะพี่ไม่ต้องขี่น้องแล้วนะ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับแบบพวกที่เรียบนะครับนี่เห็นปะตอนนี้มันมาชนแล้วอะเอ้ยได้มันยังไปต่อได้เหรอ อ๋อโอเค ก็คือมันชนต้นไม้มาได้นิดนึงนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละเราอาจจะทำเป็นแบบเส้นทางถนนของเราเองก็ได้นะครับ แบบเป็นทางลอยฟ้าอะไรเงี้ยอ่ะ มันจะได้ขับเคลื่อนมาได้ยาวๆนะครับ ซึ่งวิธีการหยุดรถเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับผม สมมติว่ารถเราเนี่ยมาเคลื่อนมาเรื่อยๆใช่ไหม เราก็แค่ obsidian เนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะครับพอรถมันมาชนเนี่ยมันก็จะหยุดแล้วเนี่ยผมแล้วก็เราก็สามารถทุบ obsidian แล้วก็แบบเปิดใช้งานต่อได้เลยครับนี่แล้วก็สำหรับอย่างต่อไปครับผม เราก็จะมาสร้างเป็นลิฟต์แบบง่ายๆนั่นเองครับซึ่งอันนี้เนี่ยทำง่ายแล้วก็แบบใช้ของน้อยด้วยนะครับเอาล่ะสำหรับลิฟต์อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาสร้างข้างๆหมู่บ้านดีกว่านะครับผมเราจะขุดเป็นหลุมไปก่อนเลยนะครับผมนี่เป็น4บล็อกแบบนี้ครับแล้วก็ ลงมาอีกชั้นหนึ่งครับผมเราก็จะวางเป็นบล็อกเข้าไปนะครับซึ่งจะใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะผมแต่แบบผมว่าบล็อกนี้เนี่ยมันสวยดีนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น redstone นั่นเองเอาล่ะอย่างต่อไปฮะวาง observer ไป2อันนะครับผมนี่วางต่อขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วก็ sticky piston นะครับกับ slime block 2อันนั่นเองอย่างต่อไปครับผมหันหน้าลงมานะครับนี่ก็จะเป็น observer ใช่ไหม sticky piston แล้วก็ slime block 2อันเหมือนกันเลยครับนี่ทำแค่นี้นะอันนี้คือแบบง่ายจัดเลยอะแล้วก็อย่างต่อไปครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็จะวางเป็นบล็อกควาร์ตนะครับแล้วก็ slab ขึ้นมานั่นเองตรงนี้ก็จะเป็น pressure plate ครับผมสำหรับอย่างต่อไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการแบบกำหนดนะครับผมว่าลิฟต์ของเราเนี่ยมันจะสูงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวใช้พลัง macro เลยแล้วกันจะขึ้นมาดูวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะเราจะต่อมา1บล็อกนะครับแล้วก็เป็น obsidian ตรงนี้ครับผมนี่ก็ทุบทิ้งนะครับใส่เป็น trapdoor ไว้นั่นเองแล้วก็ต่อมานิดนึงครับผมกับ redstone 2อันนะครับซึ่งข้างล่างนี้เนี่ยเราจะแปะเป็นปุ่มเอาไว้นั่นเองคุณผู้ชมสำหรับวงจรเนี่ยถือว่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้งานกันดีกว่านะครับว่ามาใช้งานยังไงนะอย่างแรกก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นด้านหน้าใช่ไหมเราจะเดินมาเลยครับปึ๊บนี่แล้วก็ขึ้นมาเลยคุณผู้ชมมันก็จะแบบพาตัวเราเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงชั้นสูงสุดนั่นเองเป็นอะไรที่แบบว่า easy จะจัดนะครับเอาล่ะจากวันนี้ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับนี่พอมาโดน obsidian เนี่ยมันก็จะหยุดใช่ไหมล่ะแล้วก็ทีนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาวางเป็นแบบโครงของลิฟต์ละกันนะครับนี่ปิดกรอบเนาะตรงนี้ก็จะเป็นทางลงของเรานะครับไปนึงตรงนี้เป็นระดับที่แบบมันจะหยุดใช่ไหมแล้วก็เราจะเดินลงมาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าชั้น2ของเรานั่นเองตรงนี้คือแบบเดี๋ยววางเป็นกรอบได้เลยนะเดี๋ยววางคร่าวๆก่อนแล้วกันซึ่งทีนี้เนี่ยตรงนี้เป็นชั้น2นะครับผมระหว่างทางเนี่ยผมว่าใส่เป็นกระจกมันก็น่าจะสวยนะครับขอเป็นกระจกใสแล้วกันวางไปเลยเราจะเปลี่ยนเป็นบล็อกควาร์ตดีกว่านะครับจะได้แบบดูหรูอะไรอย่างงี้เนาะนี่เป็นสีขาวครับผมตรงนี้ก็อุดมาจนถึงตรงนี้แล้วกันไปนึงเอาใหม่เอาล่ะจากวันนี้ปิดเรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็นรูปร่างแบบเป็นลิฟต์แล้วนะครับผมนี่เห็นปะตรงนี้ก็ใส่เป็นกระจกไว้นิดนึงแล้วกันนะครับเอาล่ะไหนดูสิถ้าเราจะกดลงเนี่ยมันได้หรือเปล่านะครับผมยืนตรงนี้เลยลืมไปตรงนี้มันต้องมีปุ่มนี่หว่าเอาล่ะกดปุ่มนะครับผมซึ่งจากวันนี้เนี่ยลิฟต์ของเรามันก็จะลงไปแล้วนะครับนี่เป็นไง easy จะจัดนะครับผมแต่ว่าถ้าตรงนี้เป็นแบบหน้าต่างเนี่ยน่าจะดูสวยกว่านี้นะ <laughs> ผมใส่หน้าต่างแค่ทางเดียวเองนะครับผมพอมันลงมาถึงชั้นล่างเนี่ยมันก็จะหยุดแบบนี้เลยฮะไหนดูซิสามารถขึ้นได้อีกหรือเปล่าอ่ะเหยียบไปครับผมเนี่ยเห็นปะมันก็จะพาขึ้นไปแบบนี้เลยและนี่คือหลักการของลิฟต์นี้นั่นเองครับสร้างง่ายแล้วก็แบบใช้ของน้อยด้วยนะครับผมซึ่งสำหรับ Minecraft ในตอนนี้ครับผมเวลาที่เราเจอ bamboo เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์มากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ามันสามารถนำมา craft ได้นั่นเองคุณผู้ชมเดี๋ยวลองขุดดูแล้วกันนะครับจากวันนี้ตัด bamboo ไปครับผมเอาล่ะประมาณนี้นะครับขอไม้บล็อกหนึ่งซึ่งในตอนนี้เนี่ย bamboo มันสามารถนำมา craft แบบนี้ได้นะครับวางไป9ช่องครับผมเราจะได้เป็น block of bamboo นั่นเองอ่ะวางไปเลยครับนี่มันก็จะเป็นแบบบล็อกไม้ไผ่นั่นเองครับซึ่งมันมีหลายอย่างมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอยู่ไหนว่า bamboo ของเรานี่ไงตรงนี้ครับผมก็คือแบบว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยสามารถแปรรูปได้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นบล็อก bamboo ใช่ไหมแล้วก็ปอกเปลือกได้ด้วยนะครับนี่มันก็จะเป็นสีแบบนี้ครับผมอย่างต่อไปอันนี้ก็จะเป็นแบบไม้ plank นะครับเหมือนไม้ที่เราใช้สร้างบ้านเลยนะต่อไปก็จะเป็นแบบไม้ที่มันมีลวดลายเพิ่มขึ้นนะครับนี่อันนี้ผมว่าเฟี้ยวนะดูดิลายค่อนข้างแบบดูสวยจัดอะต่อไปก็จะเป็นบันไดนะครับบันไดแบบนี้ก็มีครับผมหรือว่าจะเป็น slab ก็มีรั้วก็มีเหมือนกันนะครับนี่เป็นไงรั้วไม้ไผ่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประตูรั้วนะครับแล้วก็ประตูครับผมนี่หน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้เลยต่อไปก็จะเป็น trapdoor นะครับมันก็จะหน้าตาเป็นแบบตัวบวกเหรอซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแผ่นเหยียบนะครับ ป้ายครับผมแล้วก็ป้ายแขวนนั่นเองนี่มีครบทุกอย่างเลยครับซึ่งมันก็จะเพิ่มตัวเลือกในการแบบว่าสร้างบ้านในเกม Minecraft มานะครับแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปครับผมในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมันก็จะมีของตกแต่งใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือเป็นเหมือนแบบว่าเป็นหม้อนะครับผมเดี๋ยวลองวางดูนะก็จะเป็นแบบเป็นหม้ออิฐแบบนี้เลยครับนี่ค่อนข้างสวยเลยนะซึ่งในการ craft ครับผมมันก็จะมีอยู่2ทางนั่นเองครับอย่างแรกก็จะเป็นbrick นะครับผมหรือแบบอิฐของเรานั่นเองไหนวะเนี่ยอิฐของเราใช่ไหมแล้วก็กล่อง craft นะครับไหนดูซิ craft ได้หรือเปล่าวางไป4อันแบบนี้ครับผมนี่เราจะได้มาแล้วนะครับไอ้เจ้าหม้อนี้เนี่ยมันก็จะมีลวดลายหลายแบบเลยนะครับผมถามว่าได้มายังไงใช่ไหมเดี๋ยวลองหาให้ดูแป๊บนึงเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะมีเป็นแบบเศษอิฐนะครับซึ่งมันก็จะมีลายของมันนะครับผมอย่างแรกเลยเราจะเอาเศษอิฐนี้เนี่ยวางไป4อันแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบลายธนูนะครับผมวางได้ไหมนี่เห็นปะเป็นลายธนูด้วยค่อนข้างสวยเลยครับอย่างต่อไปอันนี้คืออะไรเป็นเหมือนแบบว่าลาย crossbow นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิเหมือนจะเป็นเพชรนะครับนี่รูปเพชรใช่ไหมแล้วถ้าเป็นอันนี้แหละครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนรูปคนเหรอเออว่ะคนแบบว่าบูชายัญอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอันนี้แหละครับจัดไปคุณผู้ชมวางไปเลยครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าหน้าของ Wither นะครับแม่ skeleton นี่แหละก็จะเป็นแบบบล็อกในการตกแต่งนั่นเองถามว่าเศษพวกนี้เนี่ยหายังไงใช่ไหมก็คือเหมือนแบบการใช้แปรงเนี่ยในการปัดทรายหานั่นเองครับซึ่งเราจะต้องเจอเป็น structure ก่อนนะครับผมอย่างเช่นพีระมิดอะไรเงี้ยขอลองไปหาแป๊บนึงแล้วกันเอาล่ะพีระมิดใช่ไหมฮะแล้วก็ลงมาข้างล่างครับผมข้างในนี้มันน่าจะมีทรายอยู่นะนี่ไงแบบนี้ได้อยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวคืออะไรอะได้เพชรด้วยเหรอโอ้โหโคตรโกงคุณผู้ชมจุดนี้นะครับปัดไปปัดมาได้เพชรเฉยเลยว่ะโอ้โหนี่โชคดีจริงซึ่งเราจะต้องหาเป็นทรายที่แบบมีสีเข้มกว่าเพื่อนอ่ะนี่ไงแบบนี้นะครับไหนดูได้จะได้เศษหรือเปล่าอันนี้อะไรอ่ะเป็น gunpowder นะครับซึ่งถ้าเราโชคดีเนี่ยเราจะเจอเศษแบบนี้ครับผมซึ่งเอามา craft ได้นั่นเองซึ่งไอ้เจ้าหม้อนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะมีขนาดที่แบบเล็กกว่าบล็อกปกติเลยครับซึ่งเราสามารถมาทำเป็นแบบว่าเป็นเสาได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะซึ่งถ้าเป็นแบบนี้น่าจะไม่เหมาะแฮะน่าจะเป็นแบบบล็อกธรรมดาเนี่ยแล้วก็วางเป็นเสาขึ้นมานะครับผมแล้วก็เป็นบล็อกปกติแบบนี้ครับนี่เป็นไงเป็นของตกแต่งเพิ่มได้นะครับผมซึ่งถ้าใส่ลวดลายไปเนี่ยก็น่าจะสวยขึ้นเยอะเลยครับนี่เห็นปะมีลวดลายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ของใหม่อย่างต่อไปนะครับนั่นก็จะเป็นชั้นหนังสือนั่นเองคุณผู้ชมปกติเนี่ยก็จะเป็นbookshelf แบบนี้ใช่ไหมซึ่งมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยฮะแต่ว่าถ้าเป็นอันนี้เนี่ยมันจะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาครับผมนั่นก็คือเราเนี่ยสามารถกำหนดที่แบบเราจะใส่หนังสือเนี่ยเข้าไปตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้เจ้านี่เนี่ยในการส่งสัญญาณ redstone ได้นะครับผมเดี๋ยวลองดูนะตรงนี้จะเป็นแบบว่า repeater ใช่ไหมต่อไฟออกมานะครับแล้วก็ให้มันแบบติดไฟนั่นเองไหนดูซิใส่เข้าไปให้หมดเลยครับปุ๊บมันจะสว่างหรือเปล่านี่ไงคุณผู้ชมเห็นปะจุดนี้เนี่ยพอเราใส่ไฟไปครบเนี่ยไฟมันก็จะสว่างนะครับซึ่งหมายความว่าเราสามารถทำเป็นแบบประตูลับก็ได้นะครับผมอันนี้คือผมจะไม่ได้ทำนะแต่ว่าเราสามารถกำหนดได้ไงใส่หนังสือ5เล่มประมาณนี้ประตูก็จะเปิดอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานั่นเองฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปครับผม Minecraft ในตอนนี้เนี่ยเราสามารถมาปรับตรงนี้ได้ครับผม option ใช่ไหม control นะครับแล้วก็ operator item นะครับผมเปิดเอาไว้ครับซึ่งมันก็จะมีแถบใหม่เพิ่มขึ้นมานั่นเองอยู่ขวาล่างตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นบล็อกที่แบบปกติเราหาไม่ได้จากในเกมนะครับผมอย่างเช่นแบบพวก command block นะครับหรือว่า jigsaw block อะไรเงี้ยอะ structure นะครับผม debug stick หรือว่าจะเป็นพวกแบบบล็อกแสงอะไรเงี้ยคุณผู้ชมก็คือเราสามารถวางไปเนี่ยให้มันสว่างได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเวลาที่เราเล่นเกมปกติเนี่ยเราก็จะไม่เห็นมันนะครับผมเป็นเหมือนบล็อกล่องหนอย่างนึงนั่นเองเออใช่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีรูปลับด้วยนะครับผมนั่นคืออะไรมั่งนะอันนี้เป็นแบบดินใช่ไหมลมนะครับน้ำแล้วก็ไฟนะครับผมแปะตรงนี้เลยอันนี้เห็นปะอันนี้ก็จะเป็นแบบรูปภาพลับครับผมแล้วก็ debug stick เนี่ยมันก็สามารถปรับสถานะของบล็อกได้นะครับผมอย่างเช่นบล็อกหญ้าใช่ไหมจากปกติเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับผมเราสามารถปรับให้มันเป็น snowy ได้นะครับนี่เห็นปะมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยต่อไปก็จะเป็นบล็อก sculk นะครับผมปกติก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอเราคลิกขวาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบใบไม้เลยคุณผู้ชมค่อนข้างเฟี้ยวเลยครับหรือว่าจะเปิดไฟก็ได้นะครับผมนี่หมุนทิศทางของบันไดได้นะครับหรือว่าจะทำให้มันเป็นแบบรูปร่างต่างๆอะไรเงี้ยนะครับนี่เห็นปะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปครับผมคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าถ้าเราวาง creeper แบบนี้เนี่ยแล้วก็โยน potion เข้าไปนะครับผมนี่ creeper มันจะติด potion ใช่ไหมแล้วถ้าเราระเบิดเลยครับนี่จัดไปคุณผู้ชมมันก็จะระเบิดแบบนี้เลยครับแล้วก็ทิ้งควัน potion เอาไว้แบบนี้ครับผมนั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยสามารถแกล้งเพื่อนได้นะครับสมมติแบบว่าเพื่อนอยู่ในบ้านใช่ไหมแล้วก็จะแบบล่อ creeper มาตรงนี้ครับผมโยน potion เข้าไปอ่ะให้ creeper เนี่ยมาติด potion ใช่ไหมแล้วก็จุดให้มันระเบิดไปครับระเบิดไปดิครับนี่ตรงหน้าบ้านเนี่ยมันก็จะแบบมีควัน potion เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมซึ่งถ้าโดนเนี่ยมันจะเป็นยังไงแหละฮะอ่ะเดี๋ยวลองลุง villager test ละกันครับผมสมมติว่าลุงเนี่ยเดินมาตรงนี้แล้วกันเนาะเฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ด้านบนอ่ะเอาใหม่วางไว้ตรงนี้นะครับโดน potion เข้าไปแล้วก็จุดระเบิดครับผมเนี่ยจากวันนี้เราโดนเองเลยครับนี่คุณผู้ชมควันมันก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมไอ้พวกลุงเนี่ยก็จะโดนนะครับผมเป็นวิธีการแกล้งที่แบบค่อนข้างเกรียนเลยฮะเอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ